ค่ะ
วงเงินทั้งหมดเนี่ย 3.48 ล้านล้านบาท
โอ้โห้
โอ
ซึ่งเพิ่มจากงบปี 66 นะครับ
ต้อง
295,000 ล้านบาทนายกเนี่ยบอกว่าถึงแม้งบปีนี้จะเพิ่มจากปีก่อนแต่รัฐบาลของเรานะครับสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นกว่า 11.9%
จีนจะมีการยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับคนไทยอย่างถาวรโดยเริ่มต้นวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับพอประกาศออกไปแบบนี้ชาวไทยก็เริ่มดีใจกันสุดๆแต่ดีใจกันไปไม่นานก็มีเรื่องราวให้ทัวร์ลงนายกเศรษฐาเองเพราะว่ามีหลายสำนักออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าสรุปแล้วที่ประกาศว่าจีนฟรีวีซ่าไทยเนี่ยมันยังไม่
ค่ะ โอ้
confirm
อ้าว
วันนี้มีประชุมสภานะคะเพื่อพิจารณาร่างพรบรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 วันแรกค่ะก่อนเริ่มประชุมฝั่งรัฐบาลนะคะนายกเศรษฐาก็โดนฟาดซะแล้วโดนฟาดจากคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์
ครับ
เขาซัดว่าร่างงบประมาณปี 67 ที่รัฐบาลนำเสนอนะคะไม่ตรงปกเสียดายภาษีไม่มีอะไรที่แตกต่างจากงบประมาณสมัยพลเอกประยุทธ์เลยเขาว่าอย่างนี้แล้วก็การจัดงบประมาณแก้ไขที่ยั่งยืนขจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำตามที่คุณเศรษฐาเคยหาเสียงไว้ไม่มีนะ อีกคนหนึ่งเลยนะที่ออกมาวิจารณ์กนวีสืบแสงนะคะจากพรรคเป็นธรรมเขาบอกว่างบประมาณที่เสนอมาเนี่ยเป็นการก๊อปปี้วางซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าประชาชนรอมา9ปีแล้วเขาก็คาดหวังว่าเฮ้ยรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยจะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประชาชนในปีนี้
นะ นี่
นะครับท่านนายกนะครับก็เริ่มแถลงนะครับด้วยงบประมาณประจำปี 67 วงเงินทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
3.48 ล้านล้านบาท
โอ้โห้
โอ
ซึ่งเพิ่มจากงบปี 66 นะครับ
ต้อง
295,000 ล้านบาทนายกเนี่ยบอกว่าถึงแม้งบปีนี้จะเพิ่มจากปีก่อนแต่รัฐบาลของเรานะครับสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นกว่า 11.9% ซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังใช้เงินภาษีประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อสร้างการเจริญเติบโตให้ประเทศไทยต่อไป
นี่
จากนั้นคุณชัยธวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายอัดรัฐบาลว่างบปี
ค่ะ
67 จับต้องไม่ได้สเปะสปะนโยบายเงินดิจิทัลที่ทุกตอนแรกบอกว่าจะไม่กู้จะบริหารตามงบปกติแต่วันนี้ไม่มีการตั้งงบใดๆไว้ในปี 67 เลยก็คือ
อืม
นี่
ต้องกู้นะครับรัฐบาลชุดนี้เป็นการรวมการเฉพาะกิจจากที่บอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นก็เป็นแค่คิดสั้นทำยาว
ค่ะ
นี่
บางทีก็คิดอย่างทำอย่างอันนี้
อันนี้ผมไม่เข้าข้างกันนะเพราะว่าผมจะอ่านถึงคุณจุรินทร์ละ
ค่ะ ค่ะ
คุณจุรินทร์จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เขาว่ายังไง
เขาลุกขึ้นอภิปรายนะครับฟาดแรงว่างบเนี่ยกว่า 3.48 ล้านล้านบาทรัฐบาลมีเวลาใช้เงิน 5 เดือนจาก 12 เดือนส่วนงบลงทุนที่เป็นหัวใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็มีสัดส่วนที่น้อยสุดท้ายงบประมาณเนี่ยก็จะเป็นเป็ดง่อยพร้อมทั้งพาดพิงไปถึงกรมราชทัณฑ์
เป็ด
ค่ะ
ที่จะเอื้อนะครับนักโทษชั้น 14 เตือนระวังเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนักโทษชั้น 14 คืออะไรพี่พศ
ก็นายกทักษิณไงที่เขาไปอยู่ชั้น 14โรงพยาบาลตำรวจนิกกี้มึงให้กูโดนด่าคนเดียวเหรอเนี่ย
อ้าวโทษ ผมไม่รู้ พร้อมทิ้งท้ายด้วยว่าคุณเศรษฐาบอกว่าจะอยู่ให้ครบ 4 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีแล้วเพราะเสียงวิจารณ์ที่ว่ามีนายก2 คนจะได้ลดลงนายก2 คนคือใครบ้างอ่ะพี่พศ
ชั้น 14 คนหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็เศรษฐาคนหนึ่งหรือเปล่าอันนี้คิดเอานะ
ทีนี้ฝั่งรัฐบาลก็ออกมาตอบโต้นะโฆษกรัฐบาลเขาออกมาชี้แจงว่า นายกแถลงงบเนี่ยเขาแยกแยะตามยุทธศาสตร์ชัดเจนนะครบถ้วนรัฐบาลให้ความสำคัญกับทุกด้านและจะบริหารประเทศบริหารงานอย่างโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้
จ้า
แล้วเมื่อวานนี้เรียกว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ชาวไทยเฮไปตามๆกันเพราะนายก
ก็หน้าฟีดเต็มไปหมดเลยว่า
เยอะมาก
เศรษฐาออกมาสัมภาษณ์นะครับว่ามีข่าวดีคือจีนจะมีการยกเลิกการขอวีซ่าสำหรับคนไทยอย่างถาวรโดยเริ่มต้นวันที่1มีนาคมนี้นะครับพอประกาศออกไปแบบนี้ชาวไทยก็เริ่มดีใจกันสุดๆแต่ดีใจกันไปไม่นานก็มีเรื่องราวให้ทัวร์ลงนายกเศรษฐาเองเพราะว่ามีหลายสำนักออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าสรุปแล้วที่ประกาศว่าจีนฟรีวีซ่าไทยเนี่ยมันยังไม่
วีซ่าฟรีแล้ว ค่ะ
confirm
อ้าว
มันเป็นการแค่คุยกันเฉยๆยังไงก็ตามต้องรอทางกระทรวงต่างประเทศจีนแถลงอย่างเป็นทางการอีกทีแต่นายกเราออกมาพูดแล้วว่า
เขาก็อยากพูดให้คนชมเขาไง
แต่ว่าล่าสุดวันนี้นายกได้ออกมาตอบโต้แล้วนะคะนายกท่านออกมาบอกว่าโฆษกของประเทศจีนเนี่ยเขายืนยันว่าฟรีวีซ่าให้คนไทยยังอยู่ในขั้นตอนการหารือนะยังไม่ confirm ว่าจะทำ1 มีนาคมนี้หรือเปล่าและเขายังบอกต่อไปอีกนะว่าไม่มีอะไรต้องชี้แจงเพิ่มเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยได้พูดคุยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ